สีฟ้าส่งครับ
สวัสดีครับพ่อแม่น้องนี่ช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel นี่โรงเรียนบ้านโนนกลางมีกีฬาสี
8 10
สวัสดีพี่น้องครับเนี่ย นี่ที่ช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel เดี๋ยวถ่ายรูปหลาน
สีฟ้าส่งต่อครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับเดี๋ยว ท่านเขาก็หลายเนาะ
8 ต่อ 11เปลี่ยนแดนก่อนครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดนก่อนครับเพราะเราเกม21
อยากให้อายนวดให้น้องแน่
สีฟ้าส่งต่อ
โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแน่บอกออกมานวดให้แน่โอ๊ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจ
นักกีฬาพร้อมยังครับ
นวดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแน่บอกออกมา
เนี่ยอาจารย์นะเพิ่นนะครับเด้อ
8
นวดให้
พี่น้องคนนี้
11
โอ้ย
สวัสดีคนนี้ สวัสดีพี่น้องเนี่ย
กดจุกให้น้อง
สีชมพูได้แต้มนะครับ
เออ
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อันนี้พ่อใหญ่บ้านนะครับเด้อ
8 12ไม่ได้เสียนะครับ
อันนี้เด็กน้อยกำลังแข่งกีฬาเด้อครับเด้อ
14 8
อันนี้แข่งตะกร้อเด้อตะกร้อเด้อดีเด้อ
ลงครับ อีกลูกหนึ่ง15 8
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า
นะ
เขา
ลงครับ
เมื่อพวก
สีฟ้าส่ง
โห ความสัวที่เขาได้ทำ
ลง
ที่ตอนจะลุกเป็นไฟ
8 16
น้องก็อายต้องตายชดใช้กรรม
สีชมพูได้แต้มนะครับ
ยอมรับผิดการกระทำและจำนนต่อหลักฐา
9
นย้อนความมีแหง
เดี๋ยว
ก็แบ่งปัน ที่หัวก็ยังสัวได้
10 10 10อันนี้มือกลองมานี่ แผ่นเทียนี่แผ่นเทียเออ ถ่ายคู่ถ่ายคู่ฮะ อ๋อนี่อาจารย์ไหนนี่ อาจารย์โปน่าบ่นี่ อันนี้อาจารย์ อันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยด้วยเด้อ ช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel เด้ เขาเบิ่งจักเที่ยบ่ล่ะอาจารย์เขาเบิ่งจักเที่ยบ่ล่ะ
เขาว่าจะเทือบ่
ช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel แหม
ขอบ่
เขาเบิ่งเนี่ย
ค่ะ
กดติดตามไปนะแม่เด้อครับเด้อ ไหนอันนี้ศิษย์เก่าบ่นี่ อันตัน อันนี้ศิษย์เก่าบ่ อันนี้ศิษย์เก่าบ่บ่ไปโรงเรียน โอ้ย โอ้นี่ไม่ให้กินข้าวปุ้นบ่ครับนี่ โอ้ อยู่ครัวบ่ไปกินไปครัวเลยเนาะ ครับครับครับ
3
อันนี้เด็กน้อยนะครับเด้อนี่
ลูกเดียวเกมนะครับสีฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิด
เดี๋ยวนี้นะ อันนี้
20-14 20-14 ลูกเดียวนะครับสีฟ้า
อันนี้
เลือก
นักกีฬาหลังเส้นครับ
นักกีฬาสัมผัสมือก่อนครับยืนเส้นหลัง
นักกีฬาหลังเส้นยืน
ไปบ่นี่
หลังเส้นก่อน นักกีฬายืนเส้นหลังก่อนครับ
ฟังประกาศจากกรรมการก่อน
นักกีฬายืนเส้นหลังก่อนนะครับ การแข่งขันเซปากตะกร้อนะครับ
โอ้นี่ยายเตรียมมานี่ยายเตรียม อันนี้ยายเตรียม
หญิง
เดี๋ยวจะพาไปคั่ว
ป .1 ถึงป.6 นะครับเป็นสี
แล้วเราหัววันนี้
ชมพูชนะสีฟ้า
ดูดูโอ้นี่เด้อเด้อนี่แม่ครัวเด้อนี่เด้อ
พวกว่าเที่ยงนั่งผู้ใดดอก
อันนี้แม่ครัว โอ้ยายตองยายตองโอ้ เป็นตาแซ่บแท้นี่ บ่เขาบ่ให้ออก อันนี้แม่ครัวนะครับเด้อนี่แม่ครัวเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บมากนี่
โอ้ยเนาะ พาลิ้นน้ำพาลิ้น
อันนี้แม่
อย่าแนบหนาไม่ง่ายเด้
อันนี้ยายตอง เอาเดี๋ยวมาถามมึงว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่นี่ แม่ครัวเฮ็ดแซ่บเนาะข้าวปุ้นเนาะ ครับอัน <laughs> อันนี้แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ อันนี้คือพอไปแข่งเนาะมันนี่เนาะประมาณพี่เนาะ เยี่ยมแน่เยี่ยมแน่โอ้ย โอ้นี่ผู้ซอยครับเด้ออันนี้ผู้ซอยบันทึกซอง
กำลังกินข้าวใหญ่
แซ่บบ่แซ่บบ่นี่ อันนี้ผู้ซอยบันทึกซองครับเนี่ยเหมียว ครับได้แขกด้วยครับเด้อ เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดัง แซ่บ โอ้นี่พี่น้องบัน น้องกลางครับเลยเด้อ โอ้นี่ยายเต้าบ่นี่ <laughs> แซ่บบ่ยาย แม่ครัวเฮ็ดแซ่บอยู่เนาะ ครับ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 
7-8
อันนี้
สีชมพูได้แต้มสีชมพูฝ่ายส่งนะครับ
อาจารย์ครับ เขาเอินนี่อย่างนี่ รางวัลน้อยๆบ่ ครับตัวน้อยๆอันนี้ผู้เรียนนะครับเด้อนี่ผู้เรียน
9-7
นะครับเด้อตัวนี้ อันนี้ ยาย
ฟ้าได้แต้มนะครับ
สิ้นยายสิ้น
9-8
นะ อันนี้
9-8
ครับอันนี้คู่น้อยเด้อนี่เด้อ อันนี้คู่หยังก่อ ครูเหมียวอันนี
สีฟ้าส่ง้สีฟ้าได้แต้มนะครับ
ครูปะโหลนะครับเด้อนี่เด้ออันนี้สอนเด็กน้อยเอาเด็กน้อย
สีฟ้าส่งสีฟ้าส่ง
อันนี้ครูแป้งนะครับเด้อนี่เด้อ ครูแป้ง
9-9
อันนี้เอาต่อดอนนะครับเด้อนี่เด้อครับ เดี๋ยว
บายบาย
อาจารย์หนึ่งเดี๋ยวครับเดี๋ยว
10-9
อันนี้ครูหยังนี่
ออกนะครับ
ครูปลา
อีกลูกหนึ่ง
อันนี้ครูป่านะครับเด้อครูป่า
10
ครับ
10
โอ้มันนี่รางวัลเด็กน้อยหลายนะครับเด้อมันนี่เด้อ นี่รางวัลเด็กน้อยเต็มเลย
สีฟ้าได้แต้มนะครับสีชมพูส่ง เปลี่ยนแดน
พี่น้องพักเที่ยงนะเด้อ
ตายัง
ครูแบงครูแบง
ใครนวด
ได้ละ
สบาย
ครูแบงครับ
ไว้
ได้ละ
แต่ มันปวดที่ใจ จะทำ
ช่วงนี้พักเที่ยงนะครับเด้อนี่เด้อ
ที่บอบช้ำ
ช่วงนี้พักให้เด็กน้อยกินข้าวก่อน
คนใจดำ
เดี๋ยวเบิ่งอาจารย์เต้น
อยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
โอ้นี่ครับเริ่มไทยคู่นี่ อาจารย์มาใหม่นะครับนี่วันนี้นะ อาจารย์อย่างน้องครับนี่เนาะ
วิษณุตัวสายครับ
ครับผมครับผม แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
โอ้ ครับอันนี้กำนันกับมาครับเด้อกำนันตำบลแฉนะครับเนาะ อันนี้กำนันกับมาครับกำนันสวัสดีพี่น้องนะพวกนี้ ครับอันนี้ อบตบ้านครับ อันนี้พ่อใหญ่อันนี้ครับพ่อใหญ่มาให้กันครับสวัสดีพี่น้องอันนี้เมียกำนันครับเด้อสวัสดีพี่น้องนะแม่ใหญ่ ครับครับแซ่บบ่ครับพุ่น แซ่บเนาะโอ้ยแม่ขั้วอย่างนี้เฮ็ดแซ่บกระดอกกระเดี่ยโอ้ย นะครับเนาะ
ตำหูนี่ก็แซ่บแห้ง
ตำหูก็แซ่บแห้งนะครับเนาะโอ้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
พูดตำให้กลัวเด้อ
ครับแม่ขั้วบ้านนกกลางนะ เฮ็ดแซ่บแห้ง โอ้ครับนี่เด้อผู้ใหญ่บ้านมันเนี่ยซองมาเด้อครับเด้อนี่เด้อ มาแล้วม้วนมันนี่ม้วน อันนี้อาจารย์ ไม้นะครับเนาะนี่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีพี่น้องนะผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยผู้ซอยไม้บ่ดีผู้ซอยไม้ ผู้ซอยไม้สวัสดีพี่น้องคนเนี้ย วันนี้เนี่ยกินกระแซบอันนี้พ่อใหญ่ตายนะครับเด้อ คือนั่นขนเฟื่องเลยพ่อใหญ่ตาย ครับจ้องบ่าวบอยอุทุมพร Channel ครับ เข้าไปเบิ้ง เดี๋ยวพี่น้องนะเดี๋ยว อันนี้ บ่าวบอยอุทุมพรมอบให้ เจ๊น้อยเจ๊บอยครับเด้อตัวนี้ รับมอบครับ น้องบ่าวบอยอุทุมพรจะเลื่อนกดไลค์กดแชร์ครับบอยครับนะ โอเคครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อ อันนั้น อาจารย์คนผู้งามบัดหากินข้าวงามบ่ โอ้ยกินข้าวก็งามคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะครับเนาะโอ้ย
ก้อยค่ะก้อย
ครับ เกิดมาชาติเดียวงามเจ้าเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ก้อยค่ะก้อย
ก้อยเด้อก้อยหยังนี่ ก้อยเนื้อโอ้ย อาจารย์นี่คือที่ผมมีแฟนแต่คนเนาะ โอ้โสดทุกคนเนาะโสดเนาะโอ้ย
โสดเบิร์ด
คนงามเพื่อโสดว่ะ
บ่เห็นว่าจะเป็นยังว่าบ่มีค่ะ
<laughs>
ไอ้ ฉันเฮาถ้าเจ้าผู้สาวไปเอกประเทศไทยอยู่
และผู้ชายไว้ข้างละ4 คนนะครับ เพื่อให้ไม่ได้เป็นการเสียเปรียบกันนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ อ้าวต่อไปนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอล คู่ปริศนา ระหว่างสีชมพูกับสีฟ้าขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ นักกีฬาตรง ทำความเคารพโอเคครับนักกีฬาสัมผัสมือ สัมผัสมือย่างสับเนี่ยย่างข้างหน้าย่างข้างหน้า โอ้ยโอเคครับ หัวหน้าทีมมาหาโค้ชครับหัวหน้าทีมมาหาผู้ตัดสินครับหัวหน้าทีมครับ เราจะเล่นกันครึ่งละ10 นาทีนะครับ เสมอกันในเวลายิงจุดโทษตัดสินนะครับ เสมอกันในเวลายิงจุดโทษตัดสินนะครับคู่นี้นะครับ
อาจารย์ลูกไฟนี่คือผู้ใหญ่เถอะนี่
ไปลูกเขาเด็
นี่เบอร์3มันเป็น
โอ้คือลูกผู้ใหญ่เลยนี่
บอกมันลูกไฟคือผู้ใหญ่แท้
นั่นเห็นว่าล่ะลูกผู้ใหญ่หมายถึงว่าลูกคนใหญ่
บ่แม่นลูกไฟคือผู้ใหญ่แท้
นี่ใครเนาะนี่ลูกตากล้องนี่แหละ
โอ้ย
ออกจากสนามลูกเลยไม่ได้กินได้น้ำ นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ อ้าวยังไงเคลียร์ได้แล้วสีฟ้าตัดบอลได้พยายาม ลำเลียงบอลขึ้นมา ออกไปนะครับสีชมพูเป็นฝ่ายทุ่มบอลทุ่มขึ้นมา สกัดยังไม่ขาด บอลไปอยู่ที่หน้าประตูนะครับ หมายเลข34โอ้เตะออกนะครับ สีชมพูเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอลทุ่มมาที่หมายเลข23โมงไว้เอามาให้กูเห็นอย่างกูบ่เล่านะ สีฟ้าพยายามพาบอลขึ้นมานะครับในแดนสีชมพู ทุ่มมา ผ่านหน้าประตูมาเตะสกัดออกไม่ออกผู้รักษาประตูรับไว้นะครับโดนยาวขึ้นมา บอล8คนนี่ไม่มีล้ำหน้านะครับไม่มีล้ำหน้า โอ้ แบ็คใหญ่ครับแบ็คใหญ่ครับ แบ็คใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเตะตูมออกนี้เลย ปลอดภัยไว้ก่อนมาสั่น อันนี้เป็นการประกวดนางงามนะครับสังเกตดูแบ็คนะครับประกวดยืนตรง เปิดมาหน้าประตูโอ้ยเขาว่าโอ้ยังสกัดออกมา คุณแบงค์โอ้ยตอกสนนกอะไรดอกคนนะ หมายเลข34ยิงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่นต่อไป โยนไปหน้าประตู ยังชุลมุนอยู่
เอา
ปัดออกมาโอ้ ไม่เข้านะครับใครจะเปลี่ยนตัววิ่งออก
เข้มข้น
ชมพูรับอย่างเดียวครับรับอย่างแน่นครับ
สีชมพูอย่าเตะเข้าประตูเจ้าของเด้อสีชมพู ไม่แน่อีกหนึ่งลูกอาจจะเพื่อชนะก็ได้นะคะ สองสีสูสีกันมากเลย สีฟ้าได้เตะมุม โดยคุณคิดตัน เตะมาถูกสกัดไว้โดยเบอร์ 42 โอ้เตะข้ามคานไปข้างหลังนะคะ
โดยคุณเทิดศักดิ์ศรีวิเศษนะครับบ้านนาส่องนะครับ
ครับ อันนั้นเฟซ
เฟซบุ๊กบ่าวบอยอุทุมพร
ครับช่วยกดติดตามด้วยนะ
กดไลค์กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ นะครับบ่าวบอยอุทุมพรนะครับมอบสปอนเซอร์สนับสนุนนักกีฬาทั้งสองสีนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสถาบันต่างๆนะครับ
ครับ โอ้ไม่เดี๋ยวบุเรียงนะข้าวสิ้นนะ
รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับชุมชนนะครับที่ได้มาร่วมในวันนี้ครับทุกภาคส่วน
เอา
สำหรับวัน
หมอนี่งัวออกลูกแล้วบ่นี่ ฮะงัวตัวออกลูกแล้วบ่ ว่า หมอนี่เป็นนะหักเว้ย
ทุกท่านนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานของพวกเรา
ครับโอ้ต่อไปตรงกลางครับบอล
ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงนะครับ
อันนี้เราครับ
ช่วงนี้ก็ฟังเพลงก่อนนะครับดีเจครับจัดเพลงให้หน่อย
อันนี้อะไรบอลนี่ ยัง <laughs> อาจารย์ครับ เอาต่อบัน บานยังวัน
บาดได้หัวใจสิเพ
<laughs> โอ้อาจารย์ครับมันตั้งช่วยกันเนี่ย
บาดได้หัวใจสิเพ
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
อันนี้ถ้วยวอลเลย์
ครับดูไปเลยครับ
ถ้วยฟุตบอลถ้วยตะกร้อครับ
ครับผม
แล้วก็เหรียญ
ครับ อันนี้บนเล่แข้งแล้วบ่นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยเนาะ
อันนี้คือแมตช์ปิดท้ายแล้วครับ
ครับ อันนี้สีชมพูนะครับว่านี่สีชมพู โอ้นี่ไม่ใช่เหมียว มาจาก กลางดงครับนี่ แน่นอน บักตอง มึงยิงเด้อถ่ายยิงลูกโทษ อันนี้น้องเพื่อนเที่ยวเลยลูกเกออนวะนี่ลูกเกออม
ผู้ใดขี่รถมอเตอร์ไซค์เขามากก็ยินดีต้อนรับเด้อ โอ้
โอ้
ตาอ้วนตาอ้วนมาแล้วมาแล้วก็ท่านลุงสากลเท่าสิงห์ของพวกเรานะครับ
ไปถ่ายแล้วนี่ประกาศ
กรรมการสถานศึกษานะครับ
นัตตี้ นัตตี้
ต้อนรับท่านครับมาเชิญที่กองบริการครับตาอ้วน
เหมียว เหมียว โอ้ย
พบเพื่อนที่หลังเครื่องฉายด่วน
ยังกระเป๋า
ด้วยความคิดฮอดนะครับทุกท่านนะครับ
นี่
นักเรียนทุกสีนะครับ
ไผแน่นี่ไผแน่นี่
วันนี้หลังจากพิธีปิดนะครับ
ครับเอาต่อบนมานะครับเรื่องนี้
ก็ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ
ฮะ
โรงเรียนก็จะแจกขนมกลับบ้านทุกห่อเลยนะครับ ไม่เก็บไว้สักห่อนะครับกลัวหนูกลับนะครับ
มาครับนี่มาสวย มาช้าดีกว่าก็ไม่มา
แจกให้กลับบ้านไปกินเลยนะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
เอาต่อบอลมานะครับเด้อ
แต่เงื่อนไขก็คือห้ามกลับก่อนนะครับ ช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์สถานที่ให้เรียบร้อย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับมาต่อบ้านแล้ว
ยินดีต้อนรับท่าน สบตสากลเท่าสิงห์นะครับท่านตาอ้วนแห่งบ้านนาส่องของเรานะครับ
มาช้าดีกว่าไม่มา
มาช้าดีกว่าไม่มานะครับท่านผู้อำนวยการบุญเยือนรอจนหลับแล้วนะครับ
<laughs> เอาเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้ รับไว้ได้นะครับ สีชมพู
นับตะกร้อให้นะไม่เด้อเพราะว่า
ครับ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 
หมายเลข3ของเราครับสีชมพู เข้านะครับจะขึ้นนำนะครับ โอ้ โดนปฏิเสธนะครับปัดไว้ได้นะครับยังเสมอกันอยู่นะครับ ยิงหนึ่งยังไม่เข้าทั้งคู่นะครับ หมายเลข14นะครับหมายเลข14เข้าไม่เข้ามาลุ้นกันครับ สัญญาณนกหวีดยิง โอ้ โดนเซฟไว้ได้นะครับเซฟไว้ได้นะครับ ยังไม่เข้านะครับ สีชมพูนะครับจะขึ้นนำได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวหมายเลข23นะครับฟังสัญญาณนกหวีดจากกรรมการครับ ยิง โอ้ เป็นประตูนะครับเป็นประตูโอ้โห โอ้ดูท่าดีใจนะครับ โอ้ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ
เป็นน้ำมัน ลูกปูหน้าแต่มันเรียกว่ายัง
คนที่สี่นะ
ของเขาสองในหนึ่งกันเนาะ
คนที่สามเหรอ
เพราะสีเจ้าสองคน
คนที่สามเหรอ
แมนแมนครับแมนแมนแมนเขาก็ มาแมนครับแมนแมนครับแมน2-1ละ
ไม่เข้านะครับสีฟ้า มีคอยผม ไปคนที่สามคือสีชมพู
คนที่สาม2-1นี่คนที่สาม
อยู่นะครับถ้าเข้าก็จะนำเป็น2-0นะครับ ถ้าไม่เข้าก็ยังเป็น1-0อยู่นะครับ
ฟังสัญญาณก่อนนะครับ พร้อมนะพร้อมนะ
มาลุ้นกันครับ ยิงตู้เอาโดนปัดออกนะครับ
เฮ้ย
คนได้หนึ่งเนาะ
ต่อไป
ครับ
คนที่สี่ของทั้งสองทีมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำ
เข้าหรือไม่นะครับ ผู้รักษาประตูก็สามารถยิงได้นะครับไม่ได้ว่า
ทำ ทำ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 
สามคนนี่ได้หนึ่ง
แปะเขาข้าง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 นี่ ทำ
สี่ของ
แปะเอาแปะค่อยๆครับ ทำแปะค่อยๆเข้าข้างอันนี้เลย เข้าข้างเสาแปะค่อยๆเข้าข้างเสานั่น โอ้ย
โดนปัดออกเลยครับโอ้โห
ทำ
น่าเสียดายนะครับยิงได้แรงนะครับ ยิงได้แรงแต่ผู้รักษาประตูดักทางถูกนะ คนที่สี่ของสีชมพูนะครับ หมายเลข42นะครับ ยิงเพื่อขึ้นนำให้ห่างขึ้นไปนะครับคนละ3-2 2-0ได้หรือไม่ยิงโอ้โห ไม่ลงทางนะครับ
สี่คนเท่ากันได้หนึ่ง
นี่นี่นี่
ไปคนที่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปะข้างๆเข้าข้างเสานั่น
คนที่ห้า
แปะ แปะค่อยๆเข้าข้างเสานั่น
ถ้าไม่เข้านี่สีชมพูต้องชนะเลย
เสื้อลุงแปะเข้าข้างเสาค่อยๆนั่น
นะครับลองมาลุ้นกันครับ
ถ้าลูกนี้
เพื่อตีเสมออย่างเดียวนะครับคนที่ห้านะครับ
แปะเข้าข้างเสาค่อยๆนั่น บ่ต้องยิงเต็มตีนแปะแปะเขาง่ายๆเลย
ไม่เข้าสีชมพู
มันบ่ทันดอก เออ
โอ้ ตีเสมอได้ครับมาทีกาครับคนที่ห้าของสีชมพูครับ
ตอนนี้
ยังไม่ชนะนะครับยังไม่
ถ้าคนที่หกนี่
เอาอันคนทำร่องเตะได้ปะคนหนึ่ง
ห้าของสีชมพูใครเป็นคนยิงครับ
บอกอ้วนอ้วนลูกผม
ผู้รักษาประตูยิงเองครับโอ้โห
เขาเปลี่ยนออกเลยที
ฮะเปลี่ยนบอกเดี๋ยว
ถ้าเข้าที่สีชมพูชนะนะครับลูกนี้นะครับ
เอาที่หาบ่นี่
เข้า เซฟันเตนะครับตัวต่อตัว มาลุ้นกันครับสีชมพู เข้าเพื่อชนะนะครับ เข้าเพื่อชนะครับ
คนที่หาบ่นี่
ถ้าเข้าชนะนะถ้าไม่เข้านี่มีคนที่หกต่อ คนที่หกนี่มันน็อกเอาเลยคือจังไหนอะ
นอกจากคนต่อคนครับ
คนต่อคนเนาะ
แม่นครับพัดไปชนะเขาเลย เอาคนที่หก
อ้าว เสมอกันในห้าคนคนต่อไปคนที่หกน็อกเอาเลยนะครับ
เสมอกันนะครับเสมอกัน ตัดสินกันตัวต่อตัวเลยนะครับซ้ำกันได้ครับรอบใหม่ไม่มีปัญหาหรอกรอบใหม่
ซ้ำได้เนาะ
เอาโหลดซ้ำโหลดอ่ะมันก็มีตัวนี้แหละ
โดนทำร้องมาได้บ่
ต้องคัดนะครับแต่ละทีมต้องคัดนะครับ
เฮ้ย
ดีเลยครับ
ฮะ บักเฟม
ตัวดีๆเลยครับ
แปะเข้าคาง มันบ่ท่านดอก บักแบงบ่ท่านดอกนั่น
พร้อมนะ
แปะเข้าคางประตูค่อยๆนั่น
สีฟ้าครับ เพื่อขึ้นนำ
คางประตูค่อยๆนั่น
ไม่เข้า
โอ้ย
โอกาสมาอยู่ที่สีชมพูครับ
เด็กน้อยเด็กหน่อย
กราบขอบพระคุณ คุณวีรศักดิ์พุทธานะครับผู้ช่วย บ้านคำม่วงนะครับวันนี้นะครับได้มาร่วมบริจาค การกีฬานะครับสมทบให้ลูกให้หลานนะครับ200 บาทนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สีชมพูว่ายังไง เพื่อเป็นแชมป์นะครับนี่ลูกนี้เพื่อเป็นแชมป์ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกติกานะลูกยิงเลยนะครับได้ยินสัญญาณนกหวีดแล้วยิงเลย เพื่อเป็นแชมป์
อาจารย์อาจารย์
คนที่สองต่อไป
อาจารย์ครับ เอาตัวทำรองมาได้พอ ขอตัวทำรองซะ บ่ได้บ่ตัวทำรองนะผู้หนึ่ง บอกครูแบงนะ อนุโลมเนี่ย
พร้อมนะครับล็อกเอานะ
ทำ เตะเข้ามุมมันทำ
เป็นยังไงสีฟ้าสีฟ้า
แป๊ะแป๊ะ
ขอเสียงหน่อย
เข้ามุมมึงอย่าไปเตะตรงมัน
โอ้ ยังไม่ได้แชมป์
นั่นละ
เดี๋ยว
ย่าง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 
ยังไม่ได้แชมป์สีชมพูเขาสิยิงอยู่
อีกคนหนึ่ง
ลงไปเห็นยังลงไปเห็นยัง เอ้าอย่าเดินออกจากสนามที่นักกีฬาอย่าเพิ่งออกที่คนที่เป็นนักกีฬาอย่าเพิ่งออก
อย่าออกจากสนาม ยังไม่ได้ชนะกันนะครับนี่
ลงไปลงไปนะ ลงไปลงไปนักกีฬาเข้าในสนามก่อน อ้าวสีชมพูเพื่อตีเสมอ ถ้าไม่เข้าสีฟ้าเป็นแชมป์ โอ้ ยเสมอเสมอ เสมอยังไม่ได้แชมป์นะครับยังไม่ได้แชมป์ครับ
เอาไหมเอาไหมที่นี่อีกคนคนละคน เฮ้ยมันนี่นี่ลุงที่บอกมันนี่ มึงเตะมึงอย่าไปแปะเขา มุมนี่ มันบวชบ่ท่านอยากจะไปตีตอกโตเขา สีฟ้านี่บ่นี่นะเนี่ยนี่
สถานการณ์กลับมาอยู่ที่เสมอกัน
บ่นี่
เสมอ เสมอกัน
บ่นี่นี่นี่ ตัวคือบ่เตะนั่น
อย่าเพิ่งใช้ผู้หญิงนะ
ฮะมาเตะดิล่ะ
ยิง เอ๊สีชมพูสีชมพูมาดิ สีโอกาสมาอยู่ที่สีชมพูนะครับ โอกาสมาแล้วครับคุณปอมยิงอีกไม่ได้นะยิงแล้วเมื่อกี้มันจะยิงได้ไง
บ่ได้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 ผู้อื่นผู้อื่น
มันบ้าหรือไงครบรอบก่อนครับครบรอบก่อน ยิงสองครั้งแล้วนะครับมันยังไม่ครบนี่
แน่ มองนี่เตะหันเดี๋ยวนี่ เตะหัน บ่เตะหันเตะหันครับ แม่นมันเตะแล้วเตะแล้ว เอาเตะก็เตะ
เอาเป็นแชมป์ครับ โอ้แชมป์เป็นของสีชมพูนักกีฬากลางสนามก่อนนักกีฬากลางสนาม นักกีฬาอยู่กลางสนามครับ ได้ยินไหมครับนักกีฬาอยู่ในสนามก่อนครับ ยินดีกับแชมป์นะครับสีชมพูนะครับเป็นแชมป์นะครับ ขยับมาอีกครับสีฟ้าขยับออกไปอีกดิมันกึ่งกลาง ไม่เป็นไรมันพังก็ไม่ต้องออกมา นี่สีฟ้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมสีชมพูก็จะเป็นระบบก่อนนะครับสีฟ้านะครับ พอแล้ว น้องอนุบาลเนี่ยถ้าไม่มาก็ได้นะลูกเด้อถ้ามันไม่อนุบาลเนี่ยมันจะตัวเล็กเกินไปนะครับอนุบาล เพราะว่ามันได้เวลานอนของอนุบาลแล้วนะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ สาวเค้กผู้บ่งามแต่ว่า แม่นนี่บ่ บ่แม่นบ่โอ้ยแม่นบ่น้อยเนาะ
ผู้หญิงก็อาจจะยกเก้าอี้ได้อยู่นะครับพอยกได้ช่วยกันนะครับ
ครับจะเพิ่งเด้อจะเพิ่งเด้อ
ช่วยกันเด้อถ้วยรางวัลก็เอาไปไว้พอยังเร็วๆเรากลับมา
ครับจะเพิ่งเด้อจะเพิ่งเด้ออาจารย์ครับ
ถ้าช้าเราก็จะกลับบ้านช้านะครับกว่าจะได้แจกขนมนะลูกนะ ถ้าช้าก็มันจะช้าตามนะครับช่วยกันครับ
สีเอ็นฟ้าบ่ได้พ่อถวย
มันหยุดยาวนะครับวันจันทร์มันจะ
มีแต่แพ้
เป็นฤดูหนาวนะแต่ถ้ามาสายเนี่ยมันก็ทำความสะอาดลำบาก